Deep in the shadows, I know it's hard.
สวัสดีครับ นี่คือ SEK WNC Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลาการประเรียนที่เป็นศาลาไม้สักทั้งหลังนะครับ ที่วัดใหญ่สุวรรณารามจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
Deep in the shadows, I know it's hard.
จังหวัดนี้ก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มี ประวัติศาสตร์ยาวนาน และก็เป็นจังหวัดที่ มีวัดวาอารามสวยงามรวมทั้งแหล่งท่องเที่ยววัดนี้คือวัดใหญ่สุวรรณารามที่ ทุกคนจะต้องกราบไหว้แล้วก็ขอพรด้วยแตงโมนะครับ เดี๋ยวมาดูความสวยงามของ ศาลาการประเรียน สำหรับศาลาการประเรียนหลังนี้นะครับ เป็นศาลาการประเรียนที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ ซึ่งลักษณะเด่นก็คือเป็นไม้ทั้งหลัง ประตูที่ทุกคนเห็นในขณะนี้นะครับ เป็นประตูโบราณนะครับ แล้วก็มีรอยแตกนั่นก็คือเป็นรอยที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็น รอยแตกจากการฟันของทหารพม่านะครับ ซึ่งปัจจุบันประตูบานนี้ไม่ได้มีการใช้แล้วนะครับ แต่ว่ามีการตั้งโชว์ที่บริเวณด้านหน้าของศาลาการประเรียนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับว่าศาลาจะมีความสวยงามขนาดไหนครับ นี่คือบริเวณด้านในของศาลาการประเรียนนะครับ ซึ่งก็เป็นห้องโถงกว้างนะครับ คาดคะเนจากสายตาน่าจะจุคนได้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับศาลาการประเรียนนะครับ เป็นสถานที่ที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ในวันสำคัญต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันเข้าพรรษาออกพรรษาอาสาฬหบูชาหรือมาฆบูชา คนก็จะมาทำบุญตักบาตรในศาลาการประเรียนนะครับ นอกจากความสวยงามของตัวศาลาเองแล้วนะครับ บนศาลานี้ก็ยังมี
บุษบก
อีกสองหลังนะครับ ซึ่งเป็น บุษบกแบบโบราณนะครับ สำหรับบุษบกนะครับ ก็จะนิยมสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประดิษฐานของสิ่งที่เราเคารพบูชานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุหรือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางต่างๆนะครับ ดังนั้นการสร้างจึงต้องอาศัยฝีมือที่ปราณีตงดงามนะครับ วัดใหญ่สุวรรณารามแห่งนี้นะครับ อดีตเคยเป็นที่ศึกษาปริยธรรมของสมเด็จ แตงโมนะครับ ซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชใน สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนเข้ามาสักการะบูชาสมเด็จแตงโมนะครับ ซึ่งรูปหล่อของท่านก็จะประดิษฐานในพระอุโบสถหลังนี้นะครับ ซึ่งเป็นพระอุโบสถศิลปะสมัยอยุธยาครับ วิธีกราบไหว้ขอพรสมเด็จแตงโมนะครับ ก็จะนิยมใช้แตงโมและก็ดอกไม้ธูปเทียนเข้ามา กราบไหว้ท่านในพระอุโบสถนะครับ ซึ่งทางวัดก็มีการเตรียมแตงโมไว้ที่ศาลาการประเรียนนะครับ เราก็สามารถทำบุญตามศรัทธา และก็เข้ามากราบไหว้ในพระอุโบสถได้เลยนะครับ สำหรับวัดใหญ่สุวรรณารามนะครับ ปัจจุบันเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารนะครับ ตั้งอยู่ในเขตตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ การเดินทางจากกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเกิดใครมีเวลาก็แนะนำให้เข้ามาทำบุญสักการะบูชานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนี้นะครับสำหรับวันนี้ SEK WNC Channel ต้องลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ
Deep in the shadows, I know it's hard.